มาหรือยัง
สวย สวย อัมโน
น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ
ตอนนั้นเรา
มันจะมุดหัวเข้าไปก่อน เดี๋ยวต่อไปค่อยเป็นเพลง เฮ้ยเป็นตรงนี้ก็มีอีกตัวนึง
อ๋อมันมุดหัวมันหัวนี้
มันมุดหัวตรงนี้
มันหัวมันหัวนี้
อ๋อน่าให้ลงมา เดี๋ยวพอเป็นตำรวจแล้วมันก็จะเป็นร้อง แมวเหมียวแมวเหมียว
มันมาจริงเหรอ
มาจริง เฮ้ย
อ้าวของจริงเหรอ
เฮ้ย ของจริงวิน
ออกมาแล้ววิน
เฮ้ย แมว
จบละ
แมวมันทำร้ายยานอวกาศไปแล้ว
เวียนไปเวียนมาแล้วไป
ไป เอาไอ้แมวมาอีกแล้ว เฮ้ยมันโผล่หน้าอีกแล้ว
You get coins and um.